ให้เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ได้บนความยุติธรรม ความเสมอภาค รักกันสามัคคีกัน เราก็หวังว่าจะมาใหม่ในเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็
ท่านอ้นเตรียมเดินทางมาไทยครั้งที่ 2 เป็นการส่วนตัว โดยจะถึงประเทศไทยในวันที่ 4 ธันวาคม 2566 เมื่อวันที่ 3 ธันวา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ โอรสคนที่ 2 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะเดินทางมายังประเทศไทยในวันที่ 4 ธันวาคมนี้ ซึ่งมีการยืนยันว่าเดินทางมาเป็นการส่วนตัว ในการมาเยือนไทยเป็นครั้งที่ 2 ของท่านอ้น ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ท่านอ้นได้เดินทางมาไทยเมื่อวันที่ 7 สิงหา 2566 ซึ่งถือเป็นการเดินทางมาประเทศไทยเป็นครั้งแรกในรอบ 27 ปี ก่อนที่ท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์น้องชายจะเดินทางมาสมทบในวันที่ 13 สิงหาคม ก่อนที่ทั้งสองคนจะเดินทางกลับสหรัฐอเมริกาพร้อมกันในวันที่ 14 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา ทั้งนี้ในการเดินทางกลับมายังประเทศไทยเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ท่านอ้นได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า วันนี้ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น หลังจากที่จากประเทศนี้มา 27 ปี ฝันเป็นจริงที่ได้กลับมาอีกครั้ง ตั้งแต่ก่อนขึ้นบินและเครื่องบินลงรู้สึกตื้นตัน สำนึกถึงพระคุณของประเทศชาติ อยู่เมืองนอกมานานไม่เคยลืมว่าเราเป็นคนไทย มีวัฒนธรรมไทย อยู่เมืองนอกก็ได้ใช้เวลาในการส่งเสริมวัฒนธรรมไทย เพื่อให้ฝรั่งเขารู้ว่าเรามีมรดกอันล้ำค่าเป็นสมบัติของประเทศเรา ในการกลับมาประเทศไทยก็อยากจะหาความรู้เข้าตัวมากขึ้น เพื่อไปเผยแพร่วัฒนธรรมของเราในต่างแดนต่อไป วันนี้จึงดีใจมากที่ได้กลับมาอีกครั้ง สำหรับประวัติของท่านอ้นเป็นโอรสองค์ที่ 2 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกิดวันที่ 27 พฤษภาคม 2524 มีพี่น้องประกอบไปด้วยท่านอ้วนจุฑาวัฒน์ วิวัชรวงศ์พี่ชายคนโต มีน้องชายอีก2คนได้แก่ ท่านอ๋องนายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ ท่านอิน ดร.วัชรวี วิวัชรวงศ์ และพระขนิษฐา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา ท่านอ้นพำนักอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกามาโดยตลอด โดยจบการศึกษาระดับมัธยมปลาย จากสหรัฐอเมริกา ปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์ ปริญญาโทสาขานิติศาสตร์ และปริญญาเอกจาก Seton University College of Law ประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันทำงานเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้แก่บริษัท Manny and Gordon